สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับแซมรถหมดสัญญาเช่านะครับผม วันนี้แซมจะมาแนะนำรถรุ่นยอดนิยม รุ่นยอดฮิตที่ขายดีนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เป็น Toyota Smart Cab เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ราคา สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับผม คันนี้คุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับผม ก็เลยว่างแซมก็เลยมาทำคลิปวิดีโอแนะนำนะครับ คันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่คุณลูกค้าจัดงานอาจจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับผม นี่คันนี้เลย สวยมากคันนี้นะ เดิมทั้งคันเดิมสนิททั้งคัน เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ปี สองพันสิบหก รถ แปด ปี เลขไมล์ แสนหก ก็ตกเฉลี่ยเข้าศูนย์เช็คระยะครั้งละ สองหมื่น กิโลเมตรก็ปกตินะครับ มาตรฐานนะ ไม่มากไม่น้อยนะครับ มาตรฐานนะ แซมปล่อยไปแล้วเดือนที่แล้ว ห้า คัน ก่อนหน้านี้ก็ปล่อย ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือว่าเกียร์นะครับผม ไมล์แสนหกนะ เหมาะมากครับกับให้กับซื้อให้กับลูกน้องใช้ขนคงขนของนะ ในนามบริษัทนี้แซมขายลูกค้าซื้อเงินสดแทบทั้งนั้นเลยนะครับ แถมแวตยังสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้อีกปลายปีด้วยนะ สองต่อเลยนะครับผมนี่ซื้อสดไม่มีแวตด้วยกทนี้นะครับ ห้าแปดสามสาม นะดูก่อน ปิ๊งเลย นี่คือเก็บงานแล้วนะดูเนี่ยสวยงามมากเนี่ย ปิ๊งเลย ไปไวแน่นอนแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวดูเนี่ย สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะดูฝาเดิมสนิทเลยเห็นไหมครับเนี่ยยาแนวเนี่ยเดิมๆเลยนะครับผมเนี่ยน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ ปั๊มโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะเนี่ยดูซอกด้านในเนี่ยตัว R ชัดเจนนะดูเนี่ยน็อตแก้มซอกสวยงามนะแล้วก็รีเช็คตรงนี้ด้วยเนี่ยดูแก้มโอ้สวยงามเลยนะครับผมอ่ะเราลองดูตาไก่เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยน็อตแก้มสวยเนี่ยสติกเกอร์หรือว่าตาไก่เนี่ยยังมีอยู่นะ สวยงามนะครับผมคานสวยมากดูนะครับผมนี่ดูซอกด้านในเห็นไหมครับดูเม็ดอาร์คอยู่เลยเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่เลยนะครับผมเนี่ยครับ mark จากโรงงานยังอยู่เลยนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนถึงหม้อน้ำแน่นอนนะครับเนี่ย mark สี mark จากโรงงานเนี่ยยังอยู่เลยนะครับ นี่ตัว R ชัดเจนนะพุกยึดต่างๆอยู่ครบทุกตัวนะดูสติกเกอร์โตโยต้าตรงหม้อน้ำเดิมๆดูคานล่างก่อน มันมืดนิดนึงนะแต่แซม recheck แล้วไม่เป็นสนิมนะ สวยงามนะครับตัว L ชัดเจนนะตัว L เนี่ยเนี่ย mark จากโรงงานเห็นไหม ยังอยู่เลย เนี่ยดูหัวน็อตที่ยึดกับตัวคานหน้าเนี่ยเห็นไหมหม้อน้ำเนี่ยไม่มีรอยหัวน็อตล้มเลยนะครับผมสวยสวย เนี่ย สวยงามเห็นไหม เนี่ยเพจ Toyota Motor Thailand เนี่ยหมุดยึดซ้ายขวาไม่มีรอยย้ำนะเพจเดิมๆสติกเกอร์มอกก็อยู่เดิมๆนะครับ เนี่ย ดูน็อตแก้มซ้ายสวยเลย เนี่ย อีกฝั่งหนึ่งก็มีมีรอยล้มของหัวน็อตนะ นี่ก็ตัว L ชัดเจนนะ นี่ นี่นะ อ่ะดู เนี่ย สวยงามนะครับผม ฝากระโปรงเดิมสนิทเลยเนี่ยเห็นไหมฮะเดิมสนิทเลย สติกเกอร์ยังอยู่ครบๆนะ มาเดี๋ยวปิดให้ดูความหล่อแบบเต็มๆหน่อย อึ๊บ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ ตัว J นะครับผม ในส่วนของกันชนด้านหน้าจะเป็นสีดำ ด้านนะครับผมรวมไปถึง มือเปิด กับกระจกมองข้างดำนะมือเปิดกับกระจกมองข้างสีดำนะครับ ไฟเลี้ยวคันนี้อยู่ที่แก้มนะครับอยู่ที่แก้มนะครับผม ดูภาษีก็ต่อให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ กระจกโตโยต้า เดิมๆนะครับผมแถมยังได้ยางใหม่ด้วยนะ คันนี้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนี่ปี ยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สิบสี่ นะยางใหม่ด้วยใช้ได้อีกยาวๆเลย ดูโอ้โหสะอาดสวยงามนะครับผมนี่นะ มาดู คัสซีก่อนเนี่ย กลุ่มนี้ไม่มีวิ่งที่น้ำเค็มหรือว่าน้ำก่อยแน่นอนนะครับผมนี่นะนี่นะคันนี้ก็จริงๆจะเป็นโครงสีส้มแหละโครงสีส้มแต่คุณลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์เนี่ยเขาไม่เอาก็เลยยกยกออกนะครับผมนี่นะแต่ว่าในเล่มจะยังลงว่ามีโครงอยู่นะ ต้องแจ้งก่อนนะครับผม ในเล่มเนี่ยครับมันจะมีลงเล่มว่ามีเสริมกระบะข้างอยู่นะ ต้องมีการแก้ไขนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สองพันสี่ร้อยซีซีนะครับผม ลำดับที่หนึ่งเหมือนเดิมครับอาคเนแคปิตอลนะครับ ดู smart cab นี่นะ เปิดได้กว้างเลยนะครับผม ดู เนี่ยซอกยังสวยอยู่เลยเนี่ยหัวน็อตไม่ล้มเลย เดิมสนิทเลยนะครับผม เนี่ยสติกเกอร์เนี่ยยังอยู่เลยเนี่ย sealer เนี่ยหรือยาแนวเนี่ยตรงกระบะยังมีอยู่เลยเห็นไหม เนี่ยตรงเลย ไม่มีขาดตอนนะครับ เม็ดอาร์คก็ยังอยู่เนี่ยเนี่ยนะครับดู เนี่ยเนี่ยพวกเม็ดอาร์คอยู่ที่ประตูยังมีอยู่เลยนะครับผม อ่ะลองดู เนี่ย ยังมีอยู่นะครับ อ่ะดู สวยงามมากนะครับ ตัว สองจุดสี่ ตัว J ตัวนี้กระจกมองข้าง เป็นแบบ manual นะครับ แบบไข manual เลย รวมไปถึงกระจก นี่ก็กระจกตัวนี้ด้วย ก็พับมือปรับมือนะ พับมือปรับมือนะครับผม แผงข้างรวมถึงคอนโซลด้านหน้าสีดำสนิทนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ เก๊ะก็เปิดได้ สอง step มาตรฐานนะครับผม ผ้าหลังคาสะอาดแล้วนะครับ เสียดายลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะเลยว่างนะครับผมรีบเลยรีบเลยนะ เนี่ยเกียร์เดินหน้า ห้า speed นะคันนี้นะ นี่ก็มาตรฐานทั่วๆไป ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ สามจุดห้า มิล ส่วนในเรื่องของแอร์ก็เป็นแบบ manual มาตรฐานเลยนะครับ นี่นะ สวยๆ สวยๆ เลยนะครับ นะเดี๋ยวลองก้มดูคัสซีด้านล่างอ่ะ เนี่ยไม่เป็นสนิมเลยเห็นไหมเนี่ย ดูคานล่างไม่มีสนิมเลย อ่าดู สวยมากครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นเก๊ะไม่ใช่เก๊ะเป็นกล่องใส่ เครื่องไม้เครื่องมือก็ให้ไปตามนี้เลย อ่ะลองมุดดู ดูช่วงล่างเนี่ยสวยมากเห็นไหม เนี่ยนะ ไม่มีสนิมนะดูท่อไอเสียสีขาวจั๊วเลยเนี่ยนะสวยงามมาก มาดูด้านท้ายนะเนี่ยเม็ดอาร์คก็อยู่ครบนะเห็นไหมครับ สี่ อาร์ ชัดเจนนะเม็ดอาร์คอยู่ เนี่ยเม็ดอาร์คนี่ก็ยังอยู่นะครับตัวนี้ไม่มีตัวแม็กไลเนอร์นะไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับผม เนี่ยนะครับสวย สี่ แอล นะครับ เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่เนี่ย ลูกค้าต้องหาซื้อแม็กไลเนอร์ใส่เพิ่มเติมนะครับผมนี่ นี่ นะ ดูคัสซีอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเลขตัวถังชัดเจนเนี่ยไม่มีสนิมเลยดูหัวน็อต ไม่มีสนิมเลยนี่คือไม่ได้พ่นกันสนิมนะครับไม่ได้พ่นกันสนิมนะ ล้างเฉยๆขัดสีเฉยๆนะครับ อ่ะเนี่ยดู แคปเปิดได้กว้างขวางนะครับ เนี่ย สวยเลยเห็นไหมครับหัวน็อตสวยเลย พวกซีลต่างๆเนี่ยตรงเลยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยซีลของเขาเนี่ยตรงตรงมาเลยเนี่ยสติกเกอร์ก็อยู่เห็นไหมครับ เนี่ยมีลำโพงคู่หลังนะครับ เนี่ย manual เลยนะครับผมทั้งหมด กุญแจมีอยู่สองดอกนะกุญแจหนึ่งดอก สองดอกแล้วในกุญแจน่าจะเป็นกุญแจล็อกล้ออะไหล่ นะครับแต่ว่าเป็นตัวเริ่มต้นตัว J ก็จริงแต่ดู ไฟหน้าเป็นแบบออโต้นะ รวมไปถึง ระบบปรับสูงต่ำของ ไฟหน้าเนี่ย ปรับได้จากข้างในเลย เนี่ย ปรับได้เลยเดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยยก อันนี้ต่ำเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้สูงไอ้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมปรับได้จากข้างในเลยเก๋ๆนะครับ เผื่อบรรทุกของแล้วหน้ามันเชิดเนี่ย มันจะได้แยงไม่ได้แยงตา ผู้ผู้ใช้ร่วมทางเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยปรับลงมาเนี่ยมันปรับดำละ เนี่ย ดู โอ้ไม่ธรรมดานะครับ แต่ว่า มือเปิดกับกระจกนี้พับแมนนวลเลยนะครับผม ดูเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรที่ใช้งานไปมาตรฐานนะครับ รถ แปด ปี ปีละ สองหมื่น โลนะ ไปไวแน่นอนนะ ฟังเสียงเครื่องหน่อย อ่ะ ดูนิ่งๆ นิ่งๆ เลยนะ นิ่งๆ นะครับผม แอร์แบ็กคู่นะ แอร์แบ็กคู่ อ่า ใช้ได้ปกตินะครับผม สวยๆ ปี สองพันสิบหก สองจุดสี่ ตัว J นะครับ เลขไมล์แสนหก ราคา สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ใครสนใจโทรมานะ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับผม ซื้อสดก็จบราคานี้เลยนะครับ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท แถมยังสามารถ นำแวตไปลดหย่อนภาษีได้ปลายปีด้วยนะครับผม โทรมาครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง ใครอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ทักหรือ add ไลน์มาได้เลยนะ แซมถ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว รถจอดอยู่ที่เทพารักษ์นะ โอเคครับ คลิปนี้ไปแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ